5441962 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ พี่บุญเกิด สวัสดีครับ เยี่ยวมาเด้อ มานามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้พา FC พาเพื่อนๆ มานาครับ พาเพื่อนๆมานาเดี๋ยว ต่อเน็ตก่อนครับต่อเน็ตก่อน เครื่องนี้ยังไม่มีเน็ต ใครเข้ามาแล้วคนละหนึ่งคอมเมนต์เด้อครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คนละหนึ่งคอมเมนต์ครับสวัสดีครับคุณวิษณุครับ มื้อนี้ บรรยากาศอยู่นานะครับอยู่นา อัน <coughs> ให้เข้าเจ้ามาตัดต้นไม้ให้ครับ ตัดต้นไม้ที่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมรู้สึกว่าต้นไม้ต้นสักต้นไม้ต้นทุเรียนต้นขนุนนะครับ ที่ยืนต้นตายนะครับยืนต้นตาย หนุ่มหน้ามนคนใครแน่นอนเลี้ยง นอนนาเลี้ยงปลาใส่เบ็ด เฮ็ดไร่ทำนาสวัสดีครับลุงเกียรติ <laughs> ชื่อเจ้าคือยาวแท้ <laughs> ไปพ่อเราอยู่ในห้องของ คุณแม่มนเนาะ คุณแม่มน เคยทักทายพูดพ่อกันซื้อยาวๆสิครับจำได้ครับเป็นเอกลักษณ์ครับแต่ว่าจำบ่ได้เบิดนะครับท่องป่านสูตรคูณเนาะครับ <laughs> เสื้อสวยแท้ครับลุงอ๋อเสื้อม้าสวน <laughs> เสื้อม้าสวนเสื้อแขนยาวปกติแล้วก็ใส่แต่ใส่แขนสั้น มื้อนี้มาสวนก็เลยใส่แขนยาวมาแน่ครับ <laughs> ก็